เอาละครับก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอร์ซี Channel ครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนทุกคนนะฮะใช้ดาบใหญ่กันนะฮะดาบใหญ่นะครับเป็นอาวุธที่เคลื่อนไหวช้านะครับ แต่ว่าการโจมตีนั้นจะรุนแรงและเป็นวงกว้าง ถ้าโจมตีสามารถโจมตีซ้ำไปมาได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งเป็นการ์ดป้องกันให้เราได้นะครับ การโจมตีบางท่านะครับ สามารถชาร์จตีได้ถึง 3 ระดับนะครับผม ซึ่งความรุนแรงก็อยู่ที่เราจะชาร์จได้ถึงระดับไหนนะครับผม โอเค เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ แล้วก็มาเริ่มกันที่ท่าแรกกันเลยนะฮะ ท่าแรกนะครับก็จะเป็นการโจมตีแบบนี้นะครับ ปึ้งนะก็จะเป็นการฟันลงไปแบบนี้นะฮะ วิธีการกดนะครับก็อนาล็อกเดินนะฮะแล้วกดสามเหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับ มาต่อกันที่ท่าที่2นะท่าที่2ก็กดเหมือนกันนะกดเดินแล้วกดสามเหลี่ยมค้างนะครับ ซึ่งจะเป็นการชาร์จโจมตีนั่นเอง มาต่อกันที่ท่าที่3นะก็จะเป็นการ กด R1 แล้วกดสามเหลี่ยม O นะจะเป็นการป้องกันนะครับผม โอเค ในส่วนนี้ผมจะอธิบายเรื่องการชาร์จนะการชาร์จนั้นมี3ระดับนะครับผม เดี๋ยวผมจะชาร์จให้ดูนะฮะ อันนี้คือการชาร์จที่สมบูรณ์แบบนะ แล้วก็จะมี damage ที่แรงมาก ส่วนวิธีการชาร์จนะครับ ก็ให้เราสังเกตฟังจากเสียงนะ มันจะเด้ง3ที หรือไม่ก็ให้ดูจาก เอฟเฟกของดาบนะครับ เรามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับ 1 2 3 นี่นะ3ชาร์จนะ แล้วเราก็ต้องปล่อยมือตรงจังหวะมันด้วยนะครับผม โอเค มาต่อกันในท่าที่4นะท่าที่4ก็ให้เรากด O ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นการโจมตีแบบ 360 สวิงนะฮะ นี่นะครับ มาต่อกันในท่าที่5นะครับ ก็จะเป็นการ upper นะ upper ก็ให้เรากดสามเหลี่ยม O แบบนี้นะครับ มาต่อกันในท่าที่6นะก็คือการกด R สามเหลี่ยม ก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์ก็คือการสวน มาต่อกันในท่าที่7นะฮะท่าที่7ก็ให้เรากด select นะฮะปุ่มเดียวก็จะเป็นการเตะ โอเคครับผมหลังจากที่เรา รู้พื้นฐานการโจมตีของดาบใหญ่นะซึ่ง จุดไฮไลท์ของการใช้ดาบก็คือการ combo นะซึ่งการ combo นั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายวิธีนะครับแต่ในคลิปนี้นะผมก็จะมาสอนสัก4 combo เลยแล้วกันนะครับ โอเคก็เริ่มจาก กดสามเหลี่ยมค้างนะครับ แบบนี้สามเหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมค้างอีกที ก็อยู่ที่เรานะครับว่าจะชาร์จกี่ที มาต่อกันใน combo ที่2นะ combo ที่2ก็ให้เรากดสามเหลี่ยมค้าง ชาร์จกี่ทีก็ได้นะครับ สามเหลี่ยมนะแล้ว unlock ก็จะเป็นการชาร์จเหวี่ยงแบบนี้นะฮะ ซึ่งท่านี้ก็จะรุนแรงเป็นพิเศษนะฮะ มาต่อกันใน combo ที่3นะก็ให้เรากดสามเหลี่ยมค้าง O นะครับแล้วก็สามเหลี่ยม ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันใน combo ที่4เนี่ยก็ให้เรากดสามเหลี่ยมค้าง แบบนี้นะฮะ จะชาร์จกี่ทีก็ได้นะ โอเค มาต่อกันใน combo ที่5นะครับก็ให้เรากด ตวัด แล้วก็ดึงขึ้น นะก็จะเป็นการฟัน360แล้วก็เคาน์เตอร์นะ O นะครับแล้วก็สามเหลี่ยม O ซึ่งท่านี้สามารถใช้วนได้นะหลายๆหลายๆที ประมาณนี้นะครับ มาต่อกันใน combo ที่6เนี่ยก็จะเป็น combo สุดท้ายครับของวันนี้ก็ให้เรากด select สามเหลี่ยมแล้วก็ O สามเหลี่ยมนะครับ เนี่ยก็จะเป็นการเข้าท่านี้เลยนะครับท่านี้ ต่อไปจะเป็น combo ที่ต่อยอดนะฮะจาก combo ที่5นะฮะ ซึ่ง combo ของมันคือจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ คือมันใช้ได้เรื่อยๆนะท่านี้ เราก็ต่อไปนี่ครับท่าแรกฟัน3ทีแล้วก็ชาร์จนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็วนนะฮะเคาน์เตอร์ นะฮะ โอเคก็จะประมาณนี้เลยครับผม เอาละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัดจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันกับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ